ในยุคเทคโนโลยีครองเมืองในปัจจุบันถ้าคุณอยากทานอาหารจานโปรดในช่วงพักเที่ยงคุณก็สามารถสั่งอาหารเดลิเวอรี่จากร้านดังผ่านแอปพลิเคชันเช่น LINE MAN GrabFood ให้มาส่งที่ออฟฟิศได้เลยแต่ถ้าคุณอยู่ที่ประเทศอินเดียวิธีการจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะที่อินเดียอาหารกลางวันที่คุณจะได้รับนั้นก็คืออาหารที่คุณแม่หรือภรรยาคุณทำมาให้ซึ่งจะถูกส่งตรงมาจากบ้านของคุณเองไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่อย่างใดแต่ใช้แรงงานคนล้วนๆการส่งปิ่นโตอาหารกลางวันในอินเดียเป็นแนวคิดที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากระยะทางระหว่างสถานที่ทำงานกับบ้านพักอาศัยนั้นค่อนข้างไกลและอาหารที่อยู่ในเมืองมีราคาสูงผู้คนจึงนิยมทานอาหารกลางวันแบบโฮมเมดที่จะถูกส่งตรงจากบ้านมาถึงที่ทำงานเลย อาหารกลางวันรสชาติที่คุ้นเคยจะถูกส่งมาในปิ่นโตที่มีรูปร่างเป็นกระป๋องโลหะทรงกลมมีลักษณะคล้ายกับถังนมขนาดเล็กหรือเรียกว่า Dabba ดับบาโดยจะบรรจุอาหารกลางวันที่ปรุงเองจากบ้านนอกจากจะราคาถูกกว่าแล้วยังสะอาดกว่าอาหารที่ขายตามร้านอีกด้วยโดยทั่วไปดับเบิลหนึ่งมื้อจะมี สองถึงสี่ ชั้นด้วยกันด้านล่างมักจะมีขนาดใหญ่ที่สุดซึ่งมักจะใส่ข้าวส่วนชั้นอื่นๆก็นิยมใส่พวกแกงผักถั่วแผ่นแป้งขนมปังของอินเดียและของหวาน ปิ่นโตอาหารกลางวันถูกส่งไปทั่วเมืองมุมไบประมาณ แปดสิบ ล้านมื้อต่อปีโดยจะใช้คนเป็นผู้ส่งอาหารที่เราจะเรียกพวกเขาว่า Dabbawala หรือ Dabbawala พวกเขาจะใส่ชุดเคอร์สีขาวเสื้อตัวยาวคลุมถึงเข่าใส่หมวกกอน ดี ซี เอ พี แบบดั้งเดิมและมักจะขี่จักรยาน Dabbawala ส่วนใหญ่มาจากหมู่บ้านเดียวกันคือเมืองปูเน่ พูเน่ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองมุมไบห่างไปเพียงสองชั่วโมง ในทุกๆวันจะมี Dabba หรือปิ่นโตอาหารกลางวันจำนวน สองแสน ใบที่ถูกขนส่งโดย Dabbawala ประมาณ ห้าพัน คนการส่งอาหารแบบนี้มันไม่ง่ายเลยแต่กระบวนการทำงานนี้ก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาระบบถูกขับเคลื่อนได้โดยคนที่ไม่รู้หนังสือและพวกเขาก็ยังสามารถส่งอาหารให้ผู้รับได้หลายพันคนต่อวัน Dabbawala จะรวบรวมปิ่นโตจากภรรยาหรือแม่บ้านของแต่ละบ้านในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาพอถึง สามสิบ ใบขึ้นไปปิ่นโตเหล่านั้นก็จะถูกใส่ไว้ในลังและนำขึ้นจักรยานและสงอไปที่สถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุดปิ่นโตแต่ละใบจะมีรหัสที่มีสีและตัวเลขแบ่งเป็นสถานีต้นทางที่รับปิ่นโตสถานีปลายทางและที่สุดท้ายที่ต้องจัดส่งปิ่นโตรหัสเหล่านี้เป็นการเขียนด้วยมือทั้งหมดการส่งจะอาศัยเครือข่ายของรถไฟและที่สถานีปลายทางก็จะมี Dabbawala มารับช่วงส่งต่อจนถึงมือผู้รับซึ่งการส่งปิ่นโตอาหารกลางวันของพวกเขานั้นไม่เคยสายเลย นอกจากจะบริการส่งปิ่นโตแล้วหลังอาหารกลางวันพวกเขายังบริการส่งปิ่นโตกลับคืนให้อีกด้วยความสะดวกสบายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณมหดีอฮวฮีแบ็กชาวปาซีอดีตพนักงานธนาคารต้นกำเนิดไอเดียเกี่ยวกับการส่งปิ่นโตอาหารกลางวันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เขามีความคิดที่อยากจะทำอาหารจากบ้านมาทานเองที่ทำงานเขาก็เลยจ้างชายคนหนึ่งจากเมืองปูเน่เพื่อเป็นคนส่งปิ่นโตอาหารให้เขาหลังจากนั้นก็กลายเป็นโมเดลทางธุรกิจที่เห็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งในตอนแรกมี Dabbawala แค่เพียงหนึ่งร้อยคนเท่านั้น ค่าส่งปิ่นโตอาหารกลางวันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รูปีหรือตีเป็นเงินไทยเท่ากับ สองร้อย บาทต่อเดือนโดยประมาณซึ่งจะขึ้นกับระยะทางด้วยส่วนผู้ส่ง Dabbawala จะได้เงินเดือนอยู่ที่ แปดพัน รูปีตีเป็นเงินไทยยอเท่ากับ สามพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนโดย Dabbawala จะทำงานโดยยึดหลักปรัชญาที่ว่าการแบ่งปันอาหารคือการให้ที่ดีที่สุดระบบการขนส่งของพวกเขานั้นมีประสิทธิภาพมากความผิดพลาดที่เกิดจากการขนส่งเกิดขึ้นน้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อการส่ง สิบหก ล้านครั้งด้วยความผิดพลาดที่น้อยขนาดนี้ระบบการส่งของ Dabbawala ได้ถูก Harvard Business School ยกให้เป็นกรณีศึกษาและถึงขั้นเป็นที่จับตามองของ FedEx เลยทีเดียว แม้เมืองมุมไบซึ่งเป็นเมืองหลวงทางการค้าของประเทศอินเดียมีประชากรราว ยี่สิบ ล้านคนและเป็นศูนย์กลางของบริษัทสตาร์ทอัพและเทคโนโลยีที่ล้อมรอบไปด้วยฟาสต์ฟู้ดต่างและร้านอาหารสไตล์ตะวันตกแต่ปรากฏว่าจำนวนผู้ใช้ Dabbawala ดูเหมือนจะไม่ลดลงเลยแต่กลับเติบโตขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิ่งนี้ก็คงพิสูจน์ได้ว่าไม่มีอะไรมาแทนที่ความสุขของอาหารที่ปรุงเองที่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอาหารที่ส่งตรงถึงที่ทำงานของคุณตอนพักเที่ยงได้เลย สำหรับคนไทยที่ชอบกินฝีมือของคุณแม่หรือคุณภรรยาของตัวเองคุณคิดว่าที่ประเทศไทยไทยควรมีบริการส่งอาหารกลางวันแบบนี้ไหมฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นี้คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าเด็กที่จะให้เด็กๆได้สัมผัสความสนุกสนานจากการหมุนที่ไม่เหมือนใครไม่เพียงแค่มีที่นั่งที่สบายและโครงสร้างที่แข็งแรงเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าที่มีกำลังสูงเพื่อให้เด็กได้สนุกสนานและตื่นเต้นจากการหมุนผลิตจากวัสดุคุณภาพและการออกแบบที่น่าเชื่อถือเพื่อให้เด็กปลอดภัยและมั่นคงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับประสบการณ์การขับขี่ของพวกเขาและยังสามารถปรับความเร็วในการหมุนและเลือกเพลงได้หลากหลายเพื่อให้เด็กได้เลือกสรรและสนุกสนานมากขึ้นใช้ง่ายและสะดวกสบายง่ายต่อ หาระควบคุมสินค้ามาพร้อมรีโมทบังคับมีเสียงเอฟเฟกต์และไฟ รับน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโลกรัม ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส และ พี พี แข็งแรงทนทาน สองล้อหน้าเป็นล้อใหญ่และอีกสองล้อหลังเป็นล้อเล็กหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีล้อเล็กข้างหน้าอีกหนึ่งล้อ การขับแค่ใช้เท้าเหยียบคลัตช์เร่งพร้อมกันจะตรงไปข้างหน้ามีเสียงเพลงและเสียงเอฟเฟกต์ให้เล่นตัวเครื่องเป็นแบบชาร์จไฟ ชาร์จไฟประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงใช้งานได้ หก ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการเล่นคันเล็กกระทัดรัดสร้างความสนุกสนานให้กับเด็ก